สาวไปพัก Airbnb เจอประตูลับหลังเคาน์เตอร์ครัวลงสู่ใต้ดิน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวกลุ่มหนึ่งที่ไปเที่ยวพักผ่อนกันที่หุบเขายารา รัฐวิกตอเรีย ประเทศออสเตรเลีย และได้จองที่พักเป็น Airbnb ระหว่างที่พวกเธอกำลังกินข้าวอยู่ในครัว ก็มีเพื่อนคนหนึงสังเกตว่าเคาน์เตอร์ครัวน่ะมันมีกลไกอะไรบางอย่างที่แปลกๆ ปกติแล้วเคาน์เตอร์น่ะมันจะติดอยู่กับผนังหรือไม่ก็พื้น แต่เคาน์เตอร์นี้มันสามารถดึงออกมาได้ทำให้พวกเธอได้เจอกับประตูลับที่ซ่อนอยู่หลังเคาน์เตอร์ พอเปิดออกก็พบกับบันไดที่พาไปยังห้องใต้ดินลับ และจุดเริ่มต้นของคอนเทนต์ก็ได้เริ่มขึ้น หนึ่งในหญิงสาวที่อยู่ในกลุ่ม เริ่มถ่ายคลิปเอาไว้ และปล่อยคลิปออกมาเป็น EP แรกก็คือตอนที่พวกเธอเจอห้องนั่นแหละ ซึ่งตัดจบตอนที่เจอห้องใต้ดินทำให้คลิปนี้มีคนเข้าไปชมกว่า 164 ล้านครั้ง และมีคนมาคอมเมนต์มากมาย ว่าอยากจะรู้จริงๆว่าข้างล่างนั้นมีอะไร EP 2 เลยเป็นตอนที่พวกเธอรวบรวมความกล้าและเดินลงไป พอไปถึงด้านล่าง ก็พบกับบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้พวกเธอต้องวิ่งกลับขึ้นมา ซึ่งหลายๆ คนที่เห็นคลิปนี้ ก็คาดเดากันไปต่างๆ นานาว่ามันคืออะไร จนมาถึง EP สุดท้ายก็มาเฉลยว่าพวกเธอยังมีชีวิตอยู่ จริง ๆ แล้ว EP สุดท้ายคือคลิปจริง ๆ ที่จะลงไปครั้งแรก แค่ว่า EP 2 คือคลิปที่พวกเธอจัดฉาก เอาผ้าห่มกับที่นอน ลงไปวางเอาไว้ ถ่ายเล่นกันเฉยๆ สรุปแล้วคือห้องใต้ดินน่ะไม่มีอะไร มีเพียงแค่ชั้นวางของเก่าๆ กำแพงเลอะสีที่เหมือนกับเด็กมาขีดเขียนเล่นแค่นั้น แหม เล่นเอาตกใจทั้งโซเชียล แล้วสมมุติว่าถ้าเป็นคุณล่ะ จะกล้าลงไปสำรวจไหม